บ่แม่นเด็กน้อยเฒ่าแล้ว
สองถุงกับ
อ้าว
แต่มาก็เปิดพอแห้งแล้วบัดมานั่งนี่นี่บัดยังให้เปิดอีก
รูปได้ไหม
เช้าเช้า
เออขาเป็ดนะ
ขาเป็ดนะใหญ่
ค่าขนมอะไรนี่ตัวไหน
เอา
ขนมเด้อขนมเด้อ
ขนมซี่วะ
นี่ตัวใดขนมขนม
เป็นจังไหน
เอาพระเราคือถอนตัวแล้วบาทนี่
หืมที่เมื่อก็เมื่อ
บาทนี่เครียดไปแล้ว
หมู่เมื่อละย่างเมื่อรถเมื่อฮอดบ้านอยู่ได้ชายทางนี่ได้อืม
เอาเอาเครียดแห้งบาทนะย่างเมื่อเราพี่น้องเลย เอา ย่างเมื่อเสยบาทนี่พี่น้องเครียดให้ผู้สาว ย่างไวๆเมื่อบาทนี่ พอเท้า เอาไม้คอยมาก่อน
มันข่าวนะกันว่าสิเขียนเบอร์โทรเป็นให้ สมมุติว่า โอ้ย
ตุจานตุจานเอาผ้าปิดปากออกเป็นไหนจังได้ผักนั่นน่ะ
ยังได้ผิวเนาะ
อ่าเชื่องเมาะย่านนั่น คนอื่นเห็นบ่ตุจาน
บริการเขาเห็นถามเราเขาเถอะ
ปากข้างจะเป็นเลยปิดไว้
อ่า
ไม่เท่าก็ยังเบิ่ง
เสื้อซุบไว้อยู่
มาแต่เช้าจนว่าบ่ายเบิ่ง
ก็เลยเคียวว่าเห็นได้ไหน
อ่าตุจานเราน่ะจังหน่อยแขวบ้องว่าซั่น
เห็นไหมก่อนพ่อเท้า
จะเปิดเผยไปแล้วแล้วยังปิดยังเสื่องไว้อยู่ฮะ
บ่
เอ้ยสันเพื่อความสบายใจ
เอาล้มกันล้มกันบาทนี่
คน
ได้เวลาแล้ว
อยู่แล้วกันนี่มันต้อง
อ่า
มาเห็น
เปิดเผยทุกอย่างเลย
ปิดไว้ปัดเมื่อจะมาค้างวึค้างวึกับจัก
อันนี้แม่เฒ่าเว้าคักช่ำคุณต้องเปิดเผยเลยตุจาน
ไปหาข่อยคือบ่เป็นนั่นเมื่อเฮือนเจ้าคือเป็นจังซี่
เอาหมวกกันน็อกมาใส่เฮากันนึง
ตกใจเลยเนาะ
เอาหมวกกันน็อกมาใส่เฮากัน
เพราะว่ามีแต่คนปบเนาะ
เออพาปิดปากออกหมวกก็ออกมันมันน่ะ มันจังจ้าจังแจ้งยังคงยังเสื่องอยู่นี่น่ะ
อันนี้
โอ้ย
แม่เฒ่าบ่กล้าให้ลูกสาวเอา
เอาไปรถแก้หดชุ่งให้เบิ่งตายแล้วนี่ยาแล้วบ่ได้กันยาแค่เท่า
แน่บ่ใจ
เอาแน่นี่แหละ
ถอดใจแล้วตุจาน
บ่ใจแล้วบัดนี้
ยาละ อ่ะใช่จ่ายเงินแล้วซะชุมเอาเป็ดนั่นเอาเป็ดละเมื่อเมื่อ
บ่ร้อยบ่ร้อยแม่เฒ่าว่าบ่ร้อยแล้ว
บ่ยอม
แล้วกินข้าวอิ่มแล้วว่าไปลอมแกมทางอื่นแล้วบัดนี้
บ่ขอบ่นิดเจ้ามันหยัง ขอ
เน็ตบานนี้
เน็ต
ขอเบอร์เลยนะเนี่ย
เก้า
ขอเบอร์แล้วขอเบอร์แล้ว
เก้า
เน็ตละเก้า
ขอเบอร์ขอเบอร์ขอเฟซขอไลน์
ขอเพชรขอลายเจ้าได้บัดนี้ได้เมื่อที่เว่าใหม่ดอกกับเรา
เมื่อพะบาเอาหมวกออกเอาออก
เจ้าขอเฟซเฮาใส่ตัวใด
อาทิตย์เอางานเอาอันนี้เราเข้าแน่
เอาแล้วกดให้เลย
กดให้แน่
เอาแล้ว
กดให้แล้วก็เพื่อนเลย
อาจารย์มันขอ
ขอเป็นเพื่อน
คอนี่คอนี่
พออยู่ได้เงินในส่งเงินใดเจ้าจะไปเล่ร่อนกับข่อยได้เด้อเออเออเออ
เราส่งสายตา
อืม
เอา
ส่งสายตาให้ตู้จานแล้วพุ่นน่ะโพดโพดโพด
สายตาบ่แม่นสายตาธรรมดาได้สายตาพิฆาตบ่ได้
ไม่เท่าก็นั่งเบิ่งอยู่ได้
เบิ่งแล้วข่อย
เอ้าเอ้า
เอาแล้ว
บ่ทันได้สิยกกับปั้นใส่กันเลย
เอามือเนาะ
บ่
เท่าบ่ให้
เฮ็ดให้เฮ็ดให้หืนนะดินี่นะเฮ็ดให้หืนนะดินี่นะบ่
เจ้าสิยกกับปั้น
อันที่ลวอันที่ลวดลายลายเห็นบ่ก็ดีเออ
เข้าใจบ่ล่ะเห็นกับที่เลยนี่นะ
ตู้จานเอาแล้วตู้จาน
บ่เราเฮ็ดตาชมตาหวานแท้นะคนจะเฮียกให้นี่นะ
ตาสมตาหวานน่ะซิมแล้ว
นี่แหละเรานี่
เฮ้ย
ต้องซีม
ต้องซีมแบบนี้
จำมีว่ากินต้มเป็ดกินนะซิมต้มเป็ดนะ
ต้องแต่ง
ฮะ
เชฟจำมีว่ากินต้มซิมต้มเป็ดนะ
กว่าตัวนี้กว่าอีกกว่าต้มเป็ดอีกมันมันแซ่บ
เอาเริ่มหัวกับป่าปีปาก
เอาบาดนี่
เอา เออแห้งคักกว่านี้
ลองดูบาดนี้
บ่บ่บ่เปิดช่งก็บ่แก้เชื่อก็บ่
แค่วองเฮ็ดได้
เอาป่าปิดปาก
เป็นได้ตู้จาน
วงก็บ่ให้เมียป้อนดอกบ่ให้ยำป้อนดอกสิยำคอยยำเอาเองอืม
เปิดโดนนะตู้
บ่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 ต้องเว้าเลยนะไปไปที่เมื่อแล้วบัดนี้ขอนิดแล้วเราก็บ่ให้บ่ให้ก็ที่เมื่อบ่บ่อยู่ซ้ำอีกก็เป็นอันนี้บ่อยู่อีก
พากันเข้ามาอยู่ในเรือนเนี่ยบ่ได้เปียกนะ
บ่บ่บ่มันเผื่อเมื่อบ้านเฮามันไกลเด้
บ่ไปทางอื่นได้
อืม
แม่
แล้ว
ก็ต้องฝนไม่ตกก็คุบปลาใช่ไหมยา
ยั่วเชื้อเขาทำนี่มันบ่เข้าง่ายไปได้เด้อเชื้อนี่
แนวมัน
บ่
ตายเนาะ
จักแล้ว
ก่อนจะได้ลูกเสือต้องล่อแม่เสือออกจากถ้ำก่อน
เรือล่อได้บ่ง่ายๆได้ใช้เวลาหลายเติบได้
บ่ทันได้เห็นงัว
เพื่อจะล่อแม่เสือออกเนาะ
ซื้อเสือไว้ถ่า
แน่น
มันก็สิเป็นไปบ่ได้
ได้บ่ตู้ไม้
แนวมันแล้วเอา
เป็นได้บ่ให้ซ้ำเน็ตนั่นก็ดีอันนั้นก็ดี
เน็ตละเก้า
ลักเก้าแล้วครับ
ขอเฟซขอไลน์นะฮะนะ
ขอเพชรขอลายนะบ่แม่นเน็ตนั่นดอก
อันนี้ยังดอกน้องนี้
กำลังขอ
กดเข้าให้แน่อ่ะ
ขอเฟซขอไลน์ขอเบอร์ช่องทาง
ช่งช่งให้แน่อ่ะ
ตอนนำเจ้าเจ้าว่ายังบ่ทันได้ตัดสินใจ
เมื่อค่อยก็เมื่อฮอดแล้วเขาก็สิเปิดอันอันนั้นเจ้าโทรหาแล้วก็สิให้เบิ่งรถครอบครัวข่อยนะข่อยเห็นแล้วเฮือนเจ้า เจ้ายังบ่เห็นเฮือนข่อยบัดนี้ข่อยสิเปิดกล้องให้เบิ่งเอาเบิ่งไปนี่เบิดเบิดเทิงตารางเทิงเทิงเฮือนน้องชอกน้องชะเฮือนสูงเฮือนต่ำข่อยสิให้เจ้าเบิ่งเบิดข่อยก็มีเฮือนอยู่สองหลังอืม
เฮาเสีย
หันดิให้ผู้สาวว่าเปิดผ้าปิดปากออกก่อน
ปิดปากกระหมวกเปิดออกแลกกัน
บ่บ่บ่
บ่แล้วก็บ่ได้
บ่ได้แล้วก็อย่าไปเมื่อ
ยาแรกทันได้ขอทันได้แต่งยาเลย
เอาแล้ว
เว้ายากข่อยบ่มักยากข่อยจักบ่ไปเมื่อเช้าข่อยขอบ่แรงเมียนั่นไหนข่อยมักแนวนั้นบ่แม่นหยังมักยากมักชาเห็นเมื่อกี้นี่นะความเว้ายากเลยนี่ห้างคันขอกระบ่อนโน่นโห
ว่าบ่สุกบ่เสื่องบ่หมวกก็บ่ปลดเนาะ
แม่น
เอาแล้วปลด
เนาะ
เนาะ
แม่
ยังยังสุกกันเสื่องเขาว่าหั่นน่ะ
ต้องเปิดเผยเนาะ
อ่ะเอาเงินจ่ายค่าเพชรค่าหยังซะไปเนาะ
ยากขนาดเดี๋ยวจะจ่าย
เราบ่ให้ก็บ่เอาเมื่อรถ
เท่านั้นแหละ
บ่อันนั้นดอกบ่ยากดอกนิดเท่าก็ได้เมื่อรถ
อ้าวเว้ากันปกติหั่นแหละ
ตอนนี้แหละเมื่อเมื่อ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ทางผู้สาวสิให้บ่อัน
ผู้สาวก็ให้
บ่ให้บ่ให้แล้วก็อย่า
ให้รถใจลอยเลยนะ
ทางผู้สาวกับแม่เฒ่าจะให้ปลดผ้าปิดปากกับหมวกออก
ก่อนสิตกลงเนาะ
เราบอกชื่อ
จาน
เบิดเท่านี้สี่สิบ สามสิบเก้า บาทสิบเอ็ด
เป็นไรบ่เฒ่าคือเงียบแท้เพิ่นเว้านะเจ้านะบ่เปิดเผยตัวตนและปิดทั้งปากถือทั้งหมวกเพิ่นเว้านะ
บ่เปิดออกเปิดไปจังบ่แม่นเด็กน้อยเฒ่าแล้ว
สองถุงกับ
อ้าว
แต่มาก็เปิดอยู่พอแห้งแล้วบัดมานั่งนี่ๆบัดยังให้เปิดอีก
รูปได้ไหม
เช้าเช้า
เออคาเป็ดนะ
ขาเป็ดนะ
ค่าขนมเท่าไหร่นี่เท่าไหร่น้อง
เอา
ขนมเด้อขนมเด้อ
ขนมสี่วะ
นี่เท่าไรขนมขนม
เฮ็ดจังได๋
เอาพ่อเฒ่าคือถอนตัวแล้วบาดนี่
หืม
บ่ได้บ่ได้
เอาขนมขนมมาเด้
ไปแล้ว
เด้เอาขนมมันพอแพทย์เอาขนม
ไปไปไปเมื่อเมื่อทิศออกไป เมื่อเมื่อเมื่อ
บ่เงินประมาณว่า
บ่ให้เขาบ่เอาดอกเบอร์โทรนี่ก็ดีฮะ
เมื่อแล้ว
เมื่อไปไปเมื่อ
เครียดเฮ็ดหยัง
จานเฮียแล้วผมเปิดอะไร
ไปทิศไปไปที่เมื่อก็เมื่อ
บาดนี่เครียดไปแล้ว
เมื่อแล้วย่างเมื่อรถเมื่อฮอดบ้านอยู่ได้ชายทางนี่ได้อืม
เอ้าเอ้าเครียดแฮงบาดน่ะย่างเมื่อเราพี่น้องเลยเอ้าย่างเมื่อเสยบาดนี่พี่น้องเครียดให้ผู้สาวย่างไวๆเมื่อบาดนี่พ่อเฒ่าเอาไม้ค่อยมาก่อนเบิ่งครับของไม้ครับ
อืมเอา
อืมลองเลย เท่าก้อนไปแล้วบาดนี้ล้มเข่าคลองพี่น้องไอ้ย่างเมื่อผู้เดียว โดยที่บ่ท่าไผเลยบาดนะเอาแล้วเอาแล้วเมื่อแล้วทีมงานบ่ได้เมื่อผู้พี่น้องย่างไปแล้วผู้เดียวเอาแล้วบาดเป็นแต่ส่วนหลังเงียงๆไปพี่น้องเลยไปน้ำเอาเด้อที่น้อง เอาแล้วบ้านนี่เครียดแล้วที่น้องเลย
เครียดแล้วบ่
เครียดแล้วไปว่าง
บ่แม่นห้าเจ้าหรอบ่ครับ
มันสิให้คอยเรื่องไหนให้ผู้ชาวแล้ว
ย่างบ่ทันเนาะ
ย่างบ่ทันเลยโอ้โหคอยบ่เห็นแล้วไปจะแล่นรถไล่แล้วจะเอาผู้เป็นลูกชายแล้วนะ
เดินย่างอยู่สามสิบ
ไปไปไปเออมาล้มมึงกับผู้สาวกันเพิ่นรู้สึกจังไดเอา
ครับมากัน
คิดไหมให้นายผู้สาวเออบ่ติดอีกติด
เริ่มจะได้ย่างเมื่อแล้วเจ้ากัน
โอ้เด้อขอโทษเด้อ
ติดติดสายสายโอ้นะ
หัวติด
เออ
นาทีอ้าวคำว่าจริงใจกันก็เปิดได้ซ้ำน่ะมานั่งซ้ำนี่เลยเนาะ
เป็นไงเนาะ
จักชั่วโมงแล้วจะมานั่งนี่นี่นะ
แม่น
กินข้าวกันจนอิ่มเป็ดกับบ่ตึก
เนาะ
ว่าเป็นจังไดจังเว้าให้พอตะกอนพุดไปไทยกันนี่
เราว่าว่าเอาเบอร์ให้แน่เอาเฟซให้แน่เขาว่าว่าเฟซซื้อนิ่มมานี้แล้วเพจเซยแล้วว่าไปทางอื่นเซยคุณ
แท้เจ้าน่ะเอาให้อยู่เนาะ
เออนี่มานี่เอาแม่นี่มานี่คุณนี่ว่า
เอาแล้วบาดนี่เพิ่นเครียดเรื่องไหนบาดนี่
เครียดเรื่องเบ้าผ่าปิดปากกระหมวกนะ คอยว่าต้องเป็นนั่นเลย
เครียดซ้ำนั้น
ไม่เฒ่าก็ต้องอยากเห็นก่อนแล้วจังสิให้ลูกสาวเอา
บ่ล่ะบ่ปดล่ะบ่ปด
อ่า
บ่ปด
แล้วอันทาง
บ่ได้ก็บ่เอา
ผู้สาวเช็ดได้บาดนี่
บ่ได้ก็บ่เอา
บ่ได้ก็บ่เอา
ผู้ชาวก็บ่บ่ได้เสียใจบ่
จังได้เห็นแล้วเนาะ
ผู้สาว
ของคนผู้ใหญ่เลย
น้ำตาไหล
ใหญ่แล้ว
ผู้สาวบ่ได้เสียใจเพื่อใจเอาไว้น้อยนึงแต่ว่ากันน้ำตาเกิมหน่วยแล้วเติบอยู่ได้ล่ะเพิ่นเมื่อบ่ได้บอกได้กล่าว
ผู้สาวสิบ่ให้บ่บัดนี้
เพิ่นเพิ่นเมื่อบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวแบบถิ่มหันหลังใช่เปิดตลาดเลยนะคิดหนักอยู่ได้
ปาด
คิดแน่เนาะ
คิดแล้วเติบใหญ่คนจบดี
ว่าเป็ดน่ะกินบ่แม่นง่ายๆจ้ะว่า
ขอบใจบานนึงกับบ่มี
บ่มีจะคำเลย
เอาแล้วบาด
บ่เป็ดให้กิน
กินข้าวจนอิ่มเนาะกินข้าวอิ่มเนี่ยบัดมื้ออาลาด
ขอบใจบานนึงกับบ่มีกินข้าว
แบบนี้ สิเอาเป็นผัวอยู่บ่สาวนี้
บ่บ่เอา
บ่เอาแล้วบาดนี้คันแบบนี้เนาะ
บ่อยากได้ผัวอยากได้เมีย
เอาแล้วว่าคือว่านั่นเนาะบัดนี้
อยากได้เมียบานนี้
ทางไม่เท่าเห็นดีนะได้กินนี่
บอกไปทางนั้นเลยเนาะบ่จะว่าผัวเอาเมีย
ผู้บ่าวแท้จริงผู้สาวนะมีใจอยู่กินนี่เนาะ
มีใจอยู่จะให้ทอดหมวกและทอดผ้าปิดปากจะซื้อได้
ลองในแล้ว
ผู้สาวเว้านำดีๆแล้วมันเครียด
มาเห็นกำเตือว่าปุ๊บปั๊บใส่ปุ๊บปั๊บก็บ่เป็น
นี่เราเมื่อวิทย์ละหาแนมน้ำหลังแล้วได้หาบาท
นี่แล้วก็อยากจับ
แนมแล้วแนมน้ำหลังบ่แม่นแนมแนวอื่นเด้น่ะแนมแนมบ่แม่นแนมอื่นแนมยันตู้ตู้ก่อนกลับมาอีก
อย่าว่าวันนั้นเราเสียใจดีได้นี่
แม่นบ่
เสียใจแล้ว
เจ้าเสียใจแห้งหรือเสียใจหน่อยปานใดน้องนิ่ม
ไม่เป็นอะไร
acting ให้เบิ่งดู acting ให้เบิ่งดูแสดงให้เบิ่งดู
โอ้ย
ว่าเตอ
มีน้ำตาปลอมบ่มาใส่
ขนาดนั้นเนาะ
พอขอบใจน้องนิ่ม
สองพันตอนนี้
อันผู้งามแน่ที่ต้มเป็ดคั่วเป็ดให้กินกับบ่ได้ขอบใจเราเลยประตูเฮา
เอาอยู่หา
น้อยอกน้อยใจ
ใจดำเนาะโอ้ย
จังน้อยใจจังได้บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้เหตุผลนำเพิ่น
เป็นได้แม่เฒ่าอยากให้บ่บาดนี้ให้
เมื่อไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยมันก็เป็นไปบ่ได้ทั้งหมดแล้ว
ได้เมื่อเป็นคนใช้แล้ว
ว่าเมื่อเป็นคนใส่เนาะ
เออเมื่อคนใส่ไผก็คือสิบ่อยากมาได้แหละ
เออมันไป
เนาะ
เมียเรากันนี่ย้อนก็จักเหตุผลยังเหนือ
เออคันว่าว่าเมื่อเฮ็ดคนใส่เราอะบ่แม่นว่าสิเมื่อให้เรา
บ่แม่นให้เมื่อใส่แล้ว
เราบ่แม่นนะเอาเมื่อให้ให้เราเป็นคน
เอาเมื่อให้กินให้อยู่ธรรมดาทั้งวันเนาะ
โอ้ว่าเมื่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเผาว่ะ
ซอยกันเฮ็ดซอยกันหาซอยกัน
เราบ่ได้
ไปกันมานี่ยังใครอยู่เนาะ
สบายได้บ่แม่นได้
แล้วบาดนี้
สบายบ่ก็บ่ได้สบายก็
แนวใดก็บ่เอาบ่บาดนี้ ถ้าเราเป็นแม่
เอาเมีย
ปกติได้
เอาแล้วเที่ยวเมียบัดนี้พ่อแพทย์
มันคือได้ละว่าว่าเอาผัวเฒ่า
มีคนผ่านเกณฑ์อยู่บ่แถวๆ
เลี้ยงเจอเล็กสังหน่อยตายจ่อยขามันบ่คือคำเราจังซี่
เอาผู้ว่าเอาเลย
เราฮู้จักคนรอเว้ย
แล้ว
อ้าว
จากคนรอได้ฮะ
ห่างแลนเกี่ยวคอแลนละบาดนี้
บ่น่าพลาดเลยเนาะ
ก็น้องกันอีกข้ากันแล้ววันนี้
นั่นแหละผมว่าอยู่กบตาย้อนป่ากันคากตาย้อนเสียง
อืม
ห่างแลนมาเกี่ยวคอแลนตัวเองบัด
บ่แม่นบ่กบตายย้อนฉันผ้านะ
เอ้ามันห้องอบๆอยู่บ่ยาคนใต้โค้งไปเห็นเนี่ยเนาะ
ยังบ่
เขาว่า
ยังบ่อยาก
อึ่งตายย้อนไก่เด้
เอ้า
ทั้งตอนทั้งหนึ่งว่าตายทั้ง
โค้งขึ้นโค้งขึ้นว่าติ
แต่ว่าเกิดบ่เกิดบ่ว่ามันแก่
จังไดบัดนี้ใช้อันผู้ผู้นั้นปบอาลาดแล้วพี่น้องปบไปแล้วคุณ
ไปอลาด
ไปอาลาด
ตัวก้อนบ่ไหนกะ
กลัวเขาตุกก้อนอีก
ปา
แล้วกัน
บ่เป็นอย่างนั้นดอกอันนั้นเห็นว่ากันนี่เนาะ
จังหวัดได้ย่างคือตู้ก้อน
เดี๋ยวหันแล้วเด้อข้าเมื่อเด้อ
จังหันบ่หันแล้ว
คอยไปคอยมาได้จะให้ไปแซงแต่พ่อขาเมื่อนั่น
แต่ว่าเราน่ารักดีได้นี่แถวนี้
แม่นแม่นแม่นเราเป็นคนล่าเริงนะกับคนมักหยอก
เป็นบ่น่ารักบ่แม่นน่าฮักบ่
โอ้ ยเคยให้ยังไง
เราเป็นคนมักว่าหยอกขันคู่จักกันบางครั้งบางคราวนี่เราก็ยัง
เดี๋ยวแล้วที่ให้พ่อแม่เอาเฟซเราบ่ได้
แม่
การมาได้กินบ่ได้ไปกินน้ำกิน
บ่แม่นเราเครียดเจ้าเอาเกลือให้เรากินนะบ่แถวนี้
โอ้ยเครียดเราบ่กินหอกเข่าพุ่นน่ะ
แม่
เนาะ
เกลียดเราเมื่อแล้ว
แต่ซ้ำนั้นเราบ่เครียด
เราก็เว้าดู
ไม่เท่าเราบ่ให้ซูนจักดีเด้
คอยบ่ให้ซูนบ่รู้ว่าเครียดตัวนี้บ่
ก็คือหันหลังปั๊บย่างนี่เลยเนาะ
เรื่องมวยชูนนี่มันก็ธรรมดาเนาะ
เอ้าคนบ่ทันแต่ง
ชูนเนาะ
เราของเฮาแม่นละว่า
แม่น
เออ
เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็
บ่แม่นทันใดทันจับ
ก็ยังบ่ทันว่ามีใจเนาะ
แม่
ถ้าว่าได้
ต้องให้เกียรติกันแน่แม่นละว่า
แนวมาแล้ว
มาเออนั่งจังสิจับจับกันจังนี่ก็บ่ได้ทุกคนเออข่อยก็บ่มักคือกันเป็นน่ะนะ
โอ้คันแนวอื่นไว้แล้วมักบ่
คันว่าสนิทสนมกันโดนแล้วยังใครอยู่เนาะน้องนี่
เอออันนั้นก็ส่วนหนึงหยอกใหญ่กัน
ไปมาหาแวกันเรื่อยๆจังซี่เนาะอันนี้มาเห็นกันบางครั้งบางคราวก็
มาเห็นปุ๊บอยากจับแล้วจับอยากบายก็เป็นไปบ่ได้
ผมหันแล้วหอมมือชาวนิ่มเหรอได้เนาะชาวนิ่ม
บ่นะ
บ่ถึกบ่
ตอนนั้นมาป้อนนั่นบ่
ถืออยู่ได้ถือกินมันแต่ว่ากินมัน
คันกินมัน
มีแห้งยาวรถซ้ำกับอันชักยามีแห้ง
มือไปล้างค่ะมือไปล้างได้เราจับค่ะ
กิน มือจะก้นช้ำอีกบ่จัก
เราจับไปหอมเลยผมหาเห็นบ่
เป็ดข้าวบ่โผล่เลย
น้องเอ้ย ปวดโป้โตนาลีชานี่ฮะ
เมื่อลงเห็นแหละบ้านเนี่ย
กายแล้วขอยันฮอดแล้วอัน
แล้วรถหัน
แล้วสิเขาบ้านปงโฮ
เราไปเมืองบ่
ไปหาอนาตากับเฒ่าโย
เอ้บ้านลุงโฮ พี่น้องของพ่ออยู่นี่
เพิ่นสินอนอยู่พี่นอนอยู่แถวนี้แหละ
ยันแม่นแล้วเราสิบ่เมือน่ะมื้อ
แล้วสิไปหาอีตาอากับพ่อเฒ่าโย
กับโมโย
เราจะไปหาพ่อใหญ่อา
สิบสาม
มามาดีช่วงไปไปใกล้มันดีจนตายหมดแล้ว
แล้วบ่เมือแล้วมื้อนี้แม่นอยู่แล้วว่ะบ่เมือแล้วมื้อนี้แล้วว่ะ
เราว่าขายบ้านปงโฮก่อนได้ว่ะที่น้องเอ้ยเรา
อืม
โฮนั่นเราอยู่ลุงอากับลุงยอนเด้พี่น้องพ่ออยู่นี่แหละไอ้น้องเขาเลย
เป็นพี่น้องเดียวกันเนาะ
กันเลยเป็นเวทเป็นการแก่เป็นดองเป็นเขาลูกเขาเมียหอดกันเนาะ
เอาบ่เมือ
อันนี้ก็จะว่า
เนาะ
ทางนั้นบอกว่าเออลานลานลานเต็งนี่ไปไปหยอกโลดไปจักตู้นี่จึงมาหยอกนี่
เนาะบ่ทัน
จังว่านี่แหละเราเคยมาหาแล้วบ่
บ่เคยมาจากเถื่อนะไอ้อ่องหา
เราเคยมา
ที่น้องก็เคยมาจักเทื่อได้บ่
หาก็มามัน
พี่น้องอะไร
เคย
อ๋อแล้วคงจักเจ้าค่ะ
รู้จักในเฟซ
รู้จักในเฟซ
แต่ก็ส่ง
โลเคชั่นไป
โลเคชั่นไปก็ฮู้แล้ว
บ่บ่ส่งโลเคชั่นเราเอาเราก็เคยมาวัดป่ามหาโศกตัวหนึ่งเรา
เคยมาหลายเทื่อหลายเทื่อกับข่อยเคยมาหลายเทื่อ
คือรู้จักเพื่อนซะ
เอาให้เราขี่เขามารถว่าเรานั่งอยู่ในปีอันนี้แหละ
แม่เราก็จื้อแหละ
เสียหากันก่อน
เราโทรมาแต่เมื่อคืนนี่พูว่าสิเขาไปลินในบ้านเด้อว่าสิไปเอาอันแมงหวานแมงจักจันเด้อ
ว่าไม่ได้จันเนาะพี่น้อง
ข่อยเที่ยวมาทางยุนกูนทางนี้ยังบ่เคยแว
พอน้องแฝดกันยังบ่ฮู้ได้ว่ามันมีสรรพ
หากะฮู้จักมื้อนี้เลยนี่
เจ้าฮู้จัก
แม่น
ว่ามันดีอย่างนี้เจ้าฮู้บอกข่อยแน่
คอยบ่จัก
เอาว่า
คอยฮักเคยเห็น
เออเคยเห็นนะใครนี่ว่าฮู้เลย
เจ้าไปขุดแบบมันแบบยามมัน
บ่ได้ไปพุทธหาเห็ดเพาะ
มันพ่นขึ้นจากหน้าดินทำใดจ้ำบ่นี่พ่นขึ้นจากหน้าดินไม่ใช่นี้
ป้าไปขุดไป
บ่ได้
มันบ่มี
มันออกแต่ยามมัน
ไหน
หกบ่
ยามดอกกระเจียวนะบ่
ถ้าไปอีกบ้านหน้านี่สิเห็นบ่
ยันบ่เห็นดอก
คำมันเบิดแล้วนะน่าจะบ่เห็น
มันมีจักปีแล้วมันออกเพิ่น
ร้อยปีออกเทื่อนึง
จังหวะ
บ่ไปบ่
เอา
แต่ก่อนเนาะก็บ่เคยได้ยินเนาะกบอันนี้เนาะ
มันบ่ได้ออกกูปีละ
ตั้งแต่น้องนิ่มเกิดมานี่เห็นจักเทื่อพ่อจักเทื่อแล้วจ้ะ
หาขุดมาปีนี้แหละ
บ่สมมุติเพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังอันตามที่เพิ่นเอาไป
ไปสูตรเลยบูชาแต่งกันหา
บูชาเฮ็ดอีหยังแบบเสียงดวงเสียงบ่ก็ยังสิมีแนวหาเงินนะค้ำอีหยังหั่นนะ
คาถามหานิยมนี่บ่ประมาณนี้
เอาไปสูตรซะก่อนพยาทาน
คันว่าภูมิเวทมนต์เฮ็ดได้เบิดได้ทิศ
แม่นบ่
เลขสาวนิ่มแล้วเช็ดน้ำตาแล้วตัวก้อนเมื่อป้า
มีอยู่คือ
พอทุกก้อน
ไปหา
เอาเอาแล้ว
ให้อีหลีบ่น่ะ
ให้อะไร
เราให้เลยเนี่ย
ไข่กินหอดจ้ะจะชิเบอปะ
ให้บาดนี้
นี่เดี๋ยว
โอ้บาดนี้
เจ้ารีบกล้าป้าได้เลย
ยังกินฮอดผู้นั่งนำกันบัดนี้
โอ้ยถามยังไงนี่
ถึกเพิ่นหยอดมาแล้วนั่นว่า
แนมทางไหน
สอดเบาดีตลอดเนาะ
แม่น
คนอื่นทานดูเป็นยังไงแต่เบาดีทานสอดแล้วตลอดได้
เอาบาดนี้เบาดี
ไปแล้ว
ไปอาลาดบาดนี้
ย่างไปแค่
ย่างแล้วบาดนี้โอ้ยเนาะ
เมื่อรถได้
ย่าง
ขึ้นรถนำได้เมื่อรถ
เมื่อละบ่ก็บ่ได้กันกล่าวคำลาแล้วจากบาทบ่นี่ฮะ
มีหลายเนาะกะเว้าหยอกๆเอาหัวกับทางแม่เพิ่นแล้วก็กับทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องคนมาหาแหว่กันเล่าหัวกันนี่แหละมุกใจเลยก็ได้บางทีกับมื้อหน้ามื้อนั้นบางทีมาพลาดมาที่ย่างรถหัวก็พอได้มาแหว่เนาะอันนี้ก็ได้
แว่แว่จังได๋อย่างรถหัวต้องเข้าห้างว่า
ซอยบ่ได้
เขาลาจอด
นี่นี่บ่แม่นหั่น
นี่บ่แม่นห้างจอดอย่างเลย
เอามีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อหน้าจังโทรเรามาใหม่เนาะหรือหรือยาแล้วบ่มันนี่
ก็แล้วแต่ใจเราเล่นมาไป
เดี๋ยวแต่พอจะมันดอก
แล้วถอยแต่มัน
อยากมาก็มาบ่อยากมาอะไรก็ย่า
เออเว้าแบบน้อยใจได้เดี๋ยวนี้
น้อยใจ
เอาแล้วว่านะ
กันเกลียดกันสร้างปานนั่นก็ได้
เอาแล้ว
กินจะเป็ดจนอิ่มเลยยัง
บาทหนึงก็บ่ได้ขอบใจบ่
บ่ได้ว่าเอียงจะค้ำเมื่อเลย
เนาะ
เมื่ออาจลาด
น้องเพิ่นก็น้อยใจคือกันเด้
อันนี้ก็ย่างรถหัวกลางคืนก็ไม่อยากให้แหว่อีก
อยากให้แวกอยากให้แวกเขาลาดจอดบ่
เออมันห้านจอดปิดก็ไม่อยากให้แหว่บาดนี้
เนาะพอแล้วพี่น้องเอ้ยว่านัวหัวม่วนกันน้อยหนึงเนาะ
เนาะ
เพื่อสร้างบรรยากาศ
แม่น
คนน้อยนี่ลูกสาวไผนี่
ค่อยคำเนาะ
แซวกัน
คือเป็นตาแพงแท้
พี่น้องเอ้ยน้องน้ำหนึ่ง
หาพ่อ
ว่าสิติ
นะคะพอให้
แม่นรีบ่อีละเจ้าเป็นลูกสาวแล้วบ่
บอกมาไหมล่ะ
เฮียนห้องไหนแล้วนี่
บอกมาไม่รู้ล่ะ
บ่ได้ปากได้คนมาถาม
บอกไหม
เมื่อถามยังบ่ปาก
ข้อยยังบ่ได้เว้ายังยังค่อยจะ
ยังบ่ได้ยินจักความเด้
เห็นช่องซ้ำเทือนมันเว้านึงพุ่ย
ค่อย
กันจุกจิกจุกจิกนำแล้วก็เว้านำ
ค่อย
จักปีจักปี
ว่าสิซื้อขนมมากินก็บ่กิน
หกปี
ผม
สรุปแล้วมาอยู่นี่น้องยังไม่ได้ปาก
ยังบ่ได้ปากจักความเลย มิดสิมินเลย
ธรรมดาเด็กน้อยเนาะมันอายเนาะ
แต่ยัง ปีเต็มดอกเดือนสิบเอ็ดวันที่หนึ่งมันเกิด
อืม
ปีเต็มหก
การเมื่อแล่นค่อยนี่เด้อไปแล่นทำให้โล
ของเฮียนของคนหนึ่ง
ขาเมื่อคอยไปคอยมาได้ออย่าให้ไปแซงได้เฮ้ย
มื้อเช้านี่
แม่คอยไปคอยมาเนาะข้าวไปใส่
มื้อเช้านี่แล่นตาม
ไปแซงแซงเขาโลด
จังได
เอาสิได้กลับมาแล้วได้บาทนี่
กลับก่อนเด้อน้องนิ่มเด้อแม่เด้อเด้ออันหลานน้อยน้องน้ำหนึ่งเนาะ
ทางปลอดภัย
ข้าไหม
บ่แม่นพอเราก้อนก็มื้อหน้าสิเอาผู้ใหม่มาเนาะ
โดย
อ่ะสบายดี
อ่ะสบายดีน้อง
ขอไม้คืนนะ
สบายดีน้องน้ำหนึ่งศิลาก่อนเด้อบ๊ายบายน้อง
โดยแม่น้องหลาน
นิ่ม
บายแม่น้องหลานบายน้องหลานบาย
กลับก่อนเด้อ